สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องดอกแก้วนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปข้างหน้านะคะ เฮ้ยนั่นบ้านใครใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปหน่อยนะคะ เออแป๊บนึงนะคะทุกคน เฮ้ยนั่น เอาเพื่อนๆ อ่าแล้วผู้หญิงคนนึงอ่ะ คนทุกคนอ่านั่นไงเพื่อนผู้หญิงแล้ว มันจะจะอะไรจะบ้าฉันขนาดนี้ อ้าวนั่นไงเพื่อนผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะลงจอดนะคะ เริ่มแรกเราก็จะคุยกับเขาก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะ อ่าครบไหม ต่อไปเราก็จะทำการนี่นะคะ เอ้ย แป๊บนึงนะคะ ต้องปล่อยมือจากเขาก่อน จากนั้นเราก็จะคุยกับเขาแล้วก็พยายามให้เขาตามเรานะคะ อย่างคนนี้ค่ะ โอ๊ยอย่าตามฉันมาอย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม เราจะพยายามคุยกับเขาให้ได้นะคะ เออมันผู้ชายเขายังไม่ตามเราเลยทุกคน ต้องให้เขาตามเราให้ได้ทุกคน โอ้โหเขาให้เงินเราเยอะมาก เฮ้ยโทษที เอ๊ะทำไงให้เขาตามเรานะ ถ้าใครรู้ว่าทำไงให้เขาตามเรา ช่วยบอก ช่วยตอบกลับมาด้วยนะคะเพราะอันนี้คือไม่รู้จริงๆค่ะ อันนี้คือไม่ได้เล่นนานสักเท่าไหร่หรอกนะคะ โอ้ย ไปเราก็จะจับมือเขาแล้วก็พาเขาเข้าบ้านนะนะคะ โอเค หวังว่าจะเข้าบ้านเขาได้นะ อ๋อเข้าได้ด้วย เรามีกันทั้งหมดสี่คน อ๋อเขาด่าเราทุกคน ลา แต่ฉันก็รักเธอ ไม่ว่านานเท่าไร ก็รักเพียงแต่เธอ เราจะ เฮ้ย เราไม่ได้บอกกับคนนี้ บอกกับอีกคนนึงนะคะ เออ โอ้ย แล้วเราก็ เฮ้ย โอ้ยผู้หญิงอีกผู้หญิงจ๋า อย่าเพิ่งมากับฉันได้ไหม ฉันกำลังคุยอยู่ ในเมื่อเขาไม่ไปงั้นเดี๋ยวเราจะพาคนนี้เขา ไปซื้อ อะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการคุยก่อน จากนั้นเราก็จะพาเขาไปซื้อกันนะคะ เอาแน่เขาตามมาแล้ว โอ้โห ก็ให้คุยอยู่ตั้งนาน อ้าว โอ้ยผิดห้องทุกคน ผิดห้อง ออกไปที่ ทางไหนแล้วเนี่ย ทางนี้มั้งทุกคน อ้าวพูดถูกด้วย อ่าแล้วไหนบ้านเราอะทุกคน อ่าไหนบ้านเราอะทุกคน อ้าว ทุกคนเอาไหนบ้านเรา อ๋อเราต้องไปทางไหน บ้านเราก็จะมีร้านขนมอยู่ใกล้ๆก็แล้วกันนะคะ นั่นไงทุกคน เจอละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปก่อนเลยนะคะ อืม อาจจะเราดูซิ จากนั้น อ้าว จากนั้นเราก็ น้องพยายามทำให้เขาตามเราให้ได้ค่ะทุกคน ปล่อยก่อน เอาทุกคนเราฝึกไปทำร้ายเพื่อนเรา นิดนึงนะคะทุกคน เออสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย